ตอนนี้ก็สุกแล้วพี่น้อง นี่ ปิ้งซี้น ปิ้งซี้น เหลือแต่เครื่องใน <laughs> เคียงเฮาอะ เคียงพี่น้อง เคียง <laughs> มันกินข้าวป่า มา ซอย ซอย สำลา สำลาพี่น้อง ปิ้งสำลา ยังเหลือแต่โตเครื่องใน นี่ปิ้งเครื่องในพี่น้องนี่ กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าอีกแล้ว ตอนนี้อยู่สวนอีกคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้เฮามาก่นมันอีกคือเก่า มื้อนี้ยับขึ้นมาก่นทางโน้นแล้วพี่น้อง อยู่ทางลุ่มบ่ไหว มันล้ม โอ้ย ก่นยาก มื้อนี้ยับขึ้นมาก่นกัน อยู่ทางเทิงพู้น ทางลุ่มแคมฮ่องพู้น ก่นยากพี่น้องเอ้ย มันล้ม ก่นลำบาก หลุบปีนี้ มันล้ม หัวก็บ่ค่อยมี ถ้าเป็นแถวโน้นแถวมันอันนี้ก็ก่นง่ายอยู่พี่น้อง ตอนนี้เฮายับขึ้นมาก่นเบิ่งทางสูงพี่น้อง ทางมันบ่ล้ม มาเบิ่งหัวมันว่าสิเป็นจั่งใด ทางมันบ่ล้มนี่ ทางล้มนี่ โอ้ย หลุบหลุบพี่น้อง หัวก็บ่ค่อยมี เพราะมันล้ม เฮาสิมาก่นเบิ่งทางสูงนี่ แถวนี้มันสูง น้ำบ่อันนี้ก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวมาชมกันเบิ่งว่าหัวทางบ่อนมันบ่ล้มนี่สิมีเป็นหัวบ่ โอ้ย อากาศก็ฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้หาก่นเลาะฮ่มแล้วนี่ หาก่นเลาะฮ่มไม้พี่น้อง นี่ก็มากันสามพ่อลูกมื้อนี้ เมื่อวานนี้พ่อเพิ่นบ่ได้มา มื้อนี้มากันสามคนมาบุกกัน มันก็ก่นยาก วานนี้ก่นมืดๆ ได้รถเดียว ได้รถหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้พากันมาก่นทางมันก่นง่ายนี่ พอได้ปั่นพี่น้อง เฮาก็สิก่นกันประมาณสองสามรถไถก็สิปั่นตาก มันล้มก่นยากพี่น้องเอ้ย หลุบหลุบหลุบ สวนนี่ สวนใหญ่แปลงใหญ่เฮานี่ มันล้มหลาย เดี๋ยวมาชมกันทางโน้นนี่สิเป็นจั่งใดหัวมัน โอ้ หัวใหญ่คัก <laughs> หัว พี่น้อง หัวมันใหญ่คักกันแล้ว แต่ตัวนี้หัวใหญ่แต่ว่าบ่ดกนะ พันธุ์นี้บ่ดกพี่น้อง แต่ว่าหัวใหญ่ แต่ทางโน้นนี่ถือว่าหม่องมันบ่ล้มนี่ก็ใช้ได้อยู่พี่น้องเอ้ย หัวมันก็ได้ ก่นก็ง่ายอยู่ บ่มันล้มนี่ โอ้ย ขุดเอา ນີ້ ດອກມັນເຮົາກໍຖືວ່າດົກເຕີບ ບ່ອນມັນບໍ່ລົ້ມພີ່ນ້ອງ ກໍງາມຢູ່ ຖືວ່າໂອເຄຢູ່. ບ່ອນມັນລົ້ມກໍ ໂອ້ຍ ເສຍຫາຍຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ສວນນີ້ມັນລົ້ມ ລົ້ມຖືວ່າຫຼາຍ ຫຼາຍຢູ່. ມາປະມານນັ້ນກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມື້ນີ້ຕາກແດດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອາກາດກໍເລີ່ມຮ້ອນມາອີກແລ້ວ ອາກາດເຮົາກໍຮ້ອນໆໜາວໆຢູ່. ນີ້ ຄືມັນ ນີ້ກໍມີຫົວນຳນີ້. ຂຸດກໍໄດ້ຕົວນີ້ ບໍ່ແມ່ນຂຸດດອກນີ້. ໂອ້ຍ ໜູມາກັດນີ້ ໜູກັດກິນເທິງມັນເລີຍ. ມັນເຫື່ອ ມັນເຫື່ອ ເຮົາມີຫົວບໍ່? ແໜ້ນໆ. ແໜ້ນກໍຕ້ອງຂຸດເອົານຳ. ແຕ່ບ່ອນໃດບໍ່ລົ້ມກໍຫົວມັນກໍຖືວ່າໃຊ້ໄດ້ຢູ່ເນາະ ໂອເຄຢູ່ນີ້. ແຕ່ບ່ອນມັນລົ້ມກໍ ໂອ້ຍ ເສຍດາຍຢູ່ເນາະ ມັນເຮົາປີນີ້ງາມຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນເປັນໂພດ ເປັນຈັ່ງໃດກໍບໍ່ຮູ້ ລົ້ມກັນເປັນແຖວເລີຍເນາະ. ເບິດເປັນໄຮ່ສອງໄຮ່ວະ. ແບ້ກໍມັກງານມັນກັນ. ໂອ້ ເບິ່ງ ຖ້າບ່ອນບໍ່ລົ້ມພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າ ໂອ້ ງາມຢູ່. ນີ້ຄືມັນທຳມະຊາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ປູກກັນແບບທຳມະຊາດ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ປຸຍໃສ່ເຄມີຫຍັງເລີຍນະ. ນີ້ກົນເປັນຮ່ອງກາງພີ່ນ້ອງ ທີ່ຈິງສວນເຮົາຍັງຫຼາຍຢູ່ ແລ້ວກໍທາງຂ້າງຫຼັງຕົວນີ້ກໍມີອີກພີ່ນ້ອງນີ້.
ตอนนี้แดดแฮง ฮ้อนแฮง หาเลาะก่นแถวฮ่มพี่น้อง หาเลาะก่นแถวฮ่มไม้ แต่ว่าสวนเฮาก็ค่อนข้างไม้หลายสมควรพี่น้อง มันก็เลยบ่ค่อยจะงามปานใด เลาะก่นก็ได้ หม่องบ่ล้มก็หัวมันถือว่าใช้ได้ ใช้ได้พี่น้อง เฮ็ดพู้นนะ หัวตัวนั้นล้มพี่น้องเด้ เบิ่ง นี่ แล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เวิ่นแหน่พี่น้องเด้อ คนชนบทเฮามื้อนี้พาพี่น้องมาก่นมันอีกคือเก่า ยังอีกเป็นเดือนพี่น้อง สวนนี้ถือว่าสวนใหญ่และสวนแปลงนี้เป็นแปลงใหญ่พี่น้อง น่าสิเป็นเดือนกว่าสิแล้ว กว่าสิสำเร็จ อีกอย่างมันล้มก็ก่นยากพี่น้องเอ้ย ตามที่เวิ่นก่นมาก็คิดว่าน่าสิโอเคใช้ได้อยู่พี่น้อง หัวมันก็เห็นบ่นี่ เพราะว่ามันบ่ได้ล้ม แถวโน้นเนี่ยบ่ล้มพี่น้อง ถือว่าก็งามอยู่ มันเฮาปีนี้ก็ได้เว้ย ก่นก็บ่ยากปานใดพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ก่นว่าไวเติบ ไวเติบเด้อมื้อนี้ มื้อนี้ไวเติบก่น เพราะบ่ได้ขุด บ่ค่อยได้ขุด มื้อวานนี้ขุดทุกขุมเลยพี่น้อง ทุกขุมทุกเหง้า โอ้ย เพื่อสิได้ หมดมื้อได้แต่รถหนึ่ง นี่พี่น้อง ป๊าด เน่าเด้นี่ เบิ่งดู เน่านำนี่ มันเฮานี่ หม่องบ่ล้มก็งามนี่ เบิ่งพี่น้องนี่ นี่ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งเลาะไปทั่วเลยนี่ โตขี้ร้ายโตงามแล้วมันเน่าพี่น้อง อยากเน่า โอ้ ดินโตนี้บ่ฮู้เป็นจั่งใดอยากเน่า เน่าหลาย โอ้ ตัวแปลงนี้ สวนนี้ก็กำลังก่นไปประมาณได้ไร่หนึ่งแล้วบ่นี่ เกือบไปแล้วเนาะ
ฮอดดอกไร่
ฮอดบ่
ฮอด
ยังฮอดบ่กันล่ะ
มันยาวสิบ่ฮอดดอก
ทางนี้มัน
คันหมดนี่ไร่ปลาย
บ่อนทางนี้มันบ่ล้มพี่น้อง ก็สิก่นง่ายแน่
ไร่ปลาย
เออ นี่ก็ได้เวลาพักเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย เฮากำลังสิมาเฮ็ดกิน มื้อนี้กินข้าวอยู่สวนอีกคือเก่า มันเฮาก็ค่อนข้างก่นยากพอสมควรอยู่พี่น้อง นี่ตอนนี้กำลังเฮ็ดกิน พ่อเฮ็ดกินพี่น้อง ปิ้งซี้นมื้อนี้ อาหารดีคือเก่า ปิ้งซี้นพี่น้องมื้อนี้ กำลังเฮ็ดกินพักเที่ยง มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กำลังปิ้งซี้น ตอนนี้ก็สุกแล้วพี่น้อง นี่ ปิ้งซี้น ปิ้งซี้น เหลือแต่เครื่องใน <laughs> เขียงเฮาอะ เขียงพี่น้อง เขียง <laughs> มันกินข้าวป่า มา ซอย ซอย สำลา สำลาพี่น้อง ปิ้งสำลา ยังเหลือแต่โตเครื่องใน นี่ปิ้งเครื่องในพี่น้อง นี่ ກິນເຂົ້ານຳກັນเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กินข้าวป่า ก่นมัน ตอนแลงก็สิกลับกันพี่น้อง ตอนนี้เฮาก่นมันน่าสิพอได้แหละ เบิ่งมันล้มทางหลังบ่าวเวิ่นนี่พี่น้อง เบิ่งนี่ โอ้ย ก่นลำบากพี่น้องเอ้ย มันล้มนี่เบิ่งพุ้น เป็นไตเป็นตดเลยแต่นี่ หม่องใดมันบ่ล้มก็ก่นง่ายอยู่ บ่อนล้มน่ะก็จนพอแฮงพี่น้องเอ้ย สองมื้อแล้วมากินข้าวอยู่ป่า อยู่สวน ก็ได้กินอาหารดีคือเก่า มื้อนี้กินซี้นงัว งัวโซ่แล้วก็พากันฆ่าเลยพี่น้อง มา มาพี่น้องมา บัดนี้มา ได้เวลากินกันแล้ว
กล้าบ้านใหญ่คือสิเขียวกุ้มเลยเนาะ เขาไปต้น
กระตกเลยว่ะ
มือช้างกระทึก
หน้าแข้งเนาะ
มันเกิ่งเขาดำเลยล่ะ เอาไว้
ไม่ใช่หน้าดำเลย
มันเกิ่ง แต่เกิ่งนี่นะ เกิ่งทบ
โอ้
แล้ว น้องจ้าเลย ต้องใบคุณ เอาลูก กูอยู่สวนเห็นไหม กินชาเลย
นับเลย
เบิดหลายสัตว์เลย โอ้ ตาย
ซื้อควายติ ซื้อกี่เลยบ่
บ่ได้ขับขายนะ งัวนี่
งัวเลย
แม่นงัวให้ท้องอยู่บ่วะ
ยันแม่นอยู่
ท้องตกเลยลอยนะ แม่นแท้ นั่นมันเขาโค้ง เขาขับไปตัวเลย
ยากเด้อ
ไปเขาให้ผู้ค้า
นะครับ บ่เบิด ลำบากนะ
ไปเลาะ
เอาให้
ว่าไปเฮ็ดพูดนะ แล้วยายมันให้ตาย มันก็กล้าออกไปเลย แม่ว่าตายได้ มันให้ตายหรอก เข้าไปอะ งัวตุ้ย ตุ้ยแล้วงัวพวกนี้ แม่นเนี่ย ที่เรียกมาตุ้ย กินงัวกับมือยากก็บอก นี่กินอยู่งัวนี่อยู่
กินแต่งัวว่ะ
บ่ไหวเลย กินก่อน
มันกินอย่างอื่นนะ กินแต่ซี้น มีอาหารหน่อย
มันพุ่งขึ้นอ่ะ ทำกันดอง เอ้ย ลืมมันว่าดองเลย เกือบลืม
ดองไผ
ลูกตะเลิน เอาไม้สามคำ
อ๋อ
ง่วยแล้ว เรือมันเดือนสอง
ต้นเดินแล้วก็เอาแล้วเขาก็รออยู่
เรากินอยู่
มันนบเมื่อวานเนี่ย อากู
กินควันไฟผอมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็กินกันเลยพี่น้องเอ้ย หากินก่อน ข้าวแห้ง ออกมาเลยพี่น้องเอ้ย เป็นแห้งกะสิกลับเลย โอ้ บุกเลย ไถนาเฮากันนี่ บุกยองขนาด โอ้ เดี๋ยวแปลงทางไปเลยพี่น้องเอ้ย ไปรอคลิปนี้ก็ลาพี่น้องก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดี ไปทางอยู่รถกับพี่น้อง